เออ มันคืออะไรเหรอพี่ <laughs> เอาอะไรมาให้ผมเล่นอีกแล้วเนี่ย ฮะ <laughs> สวัสดีครับก็อยู่กับผม mairider วันนี้ก็ ว่าจะไม่ถ่ายแล้วเด้อ เบิร์นว่าติดฝนน่ะ มากึ่งหูขี้ใส่แฮงยังหยอง กว้างอย่ามาออกเวยแต่ว่า ลงหม้อไหมลูก แม่ มาป่วนช่างในวันนี้ขอนำเสนอถ่ายน้ำมันเครื่องจบ
เออฝาข้างนี้หายเหรอ
ฝายัง ฝาไหนฮิ ฝาอะไรเหรอพี่
ไม่ได้ขายเนาะ
เดี๋ยวไม่เด็กเตรียมส่งงานนะครับผม <laughs> เพิ่มประกอบเสร็จเมื่อกี้ก็ รถมาเป็นคิวเป็นคิวฮะ อ๋อเสร็จไปทีละคัน ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจร้าน topuiracing นะครับ รถมีปัญหามาเช็คสภาพได้นะครับ ตังฟงตังอัลละซับเจ็บ ปล่อย สักครู่ไปเอามาไปปล่อย <laughs> วันนี้เอ็มเอคันนี้เขามาทำอะไรครับพี่เปอร์ <laughs> อุ้ยอุ้ย
ขันขันเฮ้ยอา ขันกระจกว่าด้วยเก้า
อ้าวอาร์มครับผมลูกค้าเรียกฮะ <laughs> เจาะจงเลยนะอาร์ม อาร์ม เอาสิ สาวๆเขาขออ่ะ เร็วสิ
เรียกร้อง
เออสาวเรียกร้องอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวดิเฮีย
เร็วสิครับ
ช้าเฮียเดี๋ยวผมลาออกนะเฮีย เข้าหัวโป่ง ล้างถัง
ก่อนมันมาล้าง
โอเคมัน
มันหลอกตัดอยู่ที่เก้าหมื่นฝ่ายเฮ้ยเก้าพันฝ่าย
เก้าหมื่น ต้องต้องซีซีเบอร์ไหนอะเฮ้ยอะ ฮันเน่ เฮ้ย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 
เนี่ยมันบอกเองมันตายแหละ
บอส รถเปียกหมดแล้ว
เนี่ยยังไง
เข็น เขาใช้บริการเสร็จก็ bye bye หน่อยสิ
อันนี้เหมือนเงา
bye bye อันเน่อันเน่ อากาศมันดีนี่หว่า อิจฉาคนหน้าตาดีวะ ไปกินยาลดความหล่อเลยเด้อ
ไอ้เนี่ย
แต่ครับเอาเอารถ
รับอะไรดีครับ
เอารถไปให้
อ๋อ งานคัสตอมก็มานะครับผม
เชื่อมนี่ใหม่ รับลูกพ่อ
อันนี้ลูกค้ามาทำอะไรครับพี่
หาเครื่องครับ ก้านสูง ดัง
จับ สวย ตีมรถตำรวจย้อนยุค แล้วดูเบาะ ในเมื่อลูกค้าต้องการช่างโตบอกว่าตังมาของไปฮะ มันได้จริงๆ
นี่มัน เจ เอ็กซ์ นี่หว่า
เจ เอ็กซ์ ชัดๆ คือ จริงๆมันคือ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ
เจ เอ็กซ์ เครื่อง จี ดี
โหดโหดจริง
ได้ได้ได้
ๆได้อยู่ อย่าให้น้อยหน้าฮาร์เลย์โปลิสอเมริกานะ มันดูท้ายมันโด่งๆไหมพี่
เอาก่อน ไอ้เหี้ยผมเชื่อมออก สอง ประมาณนี้
อือฮึ
ที่สอง
เริ่มต้นงาน custom นะครับผม อ่ะหรือ ตับแก่